อย่างนี้ต้องลองต้องชิมนะครับพี่น้อง
วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสาวๆขายปลาหมึกอีกรอบหนึ่งนะครับ
จะกลับบ้านแล้วจัดเลย
วันนั้นก็จำได้ที่ผมถ่ายลงที่ช่องผมนะครับ
อันนี้
น้องๆเป็นคนบ้านหลักนะครับบ้านหลัก
ไข่แท้บ่ไข่เจนไข่เจนนี่กินนะครับ
ไอ้ตำบลสกัดเหรอ
พี่น้อง แต่ถ้าไข่ที่อื่นนี่ไม่กินนะครับ ไข่แต่สายชนคนบ้านๆนี่จะไม่กิน
อันนี้พี่สาวกับน้องสาวใช่ไหม
แม่กับลูก
คุยคุย
อันนี้อันนี้ไม้สิบบาท
คุยให้ตัวเองอ่อนหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่หกสิบบาทแล้วครับพี่น้อง
ความจริง
เจ็ดสิบแปดสิบโอ้ มีอันนี้ด้วยมันอร่อยขนาดไหนมีอันนี้มาด้วย
ครับอันนี้เขาเรียกคางหมึกเหรอ
ยำหนูขายเท่าไหร่อาตชนซื้อยำเท่าไหร่
ผมผมเอาห้าสิบไปไปกินข้าว
อ๋อเอาห้าสิบเอาเอาพี่เอายำด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยหนึ่งสองสามสี่อ้าวเหลืออีกเท่าไหร่ไปซื้อช่วยซื้อน้องครับ
ครับ
ยำเขาอร่อยจริงๆได้นี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่มีอะไรหรอก พวกยู ยูทูบนี่เห็นสาวสวยไปได้ กล้องพวกนี้มันเจอสาวไม่ได้หรอกครับ
ของของแท้ของแท้ปลาหมึกของแท้นะครับพี่น้อง
ถ้าฝั่งนู้นถ่ายจนเบื่อแล้ว ฝั่งนู้นอ่ะ ฝั่งนู้นถ่ายจนเบื่อแล้ว
อ่ะ
มีงอนไหมมีงอนดำเมียนงอนเมียนงอน ลูกสาวมีงอน
อ่า แล้วก็ยำอีกห้าสิบบาท เป็นเท่าไหร่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ครับ ผมผมผมยอมรับว่าอร่อยมากครับ อร่อยจริง
อันนี้ซื้อไปกินที่บ้านครับพี่น้อง
ครับ
ร้านเจ๊ก้อยหมึกย่างเตาถ่าน
ผมกินวันนั้นก็ติดใจเลยแหละ เพราะว่ารสชาติใช้ได้
ให้บริการตามตลาดนัดที่อ่ะย้ำอีกทีนะครับพี่น้อง
จ้า ห้าสิบบาท
ตลาดนัดที่ไหนนะ
น้องยาว
น้องยาวที่เอารวมทะเลอะจ้ะครับตีนไก่หน่อยก็ได้เออนะครับ
รสชาติไม่ท้องก็ไม่เป็นไรนะ
อ๋อเขาเลือกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไข่ใส่หน่อยก็ได้
เอาไข่เอาไข่
เออแล้วก็อันนี้ครบครบแล้วมั้งเออ
อันนี้ขายดีมากครับขายดีเขาเรียกว่าขายเป็นเทน้ำเทท่า
อ๋ออันนี้เขายำให้เนาะเป็นห้าสิบไอตัวเล็กนี่ก็ย่างนี่ครับพี่น้องเตาถ่านของแท้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เตาแก๊สนะครับพี่น้องเตาถ่านแวะผ่านมาช่วยน้อง
กำไรคืนเป็นหมื่นครับ
ทำมาหากินครับ อยู่ที่ตลาดนัดแถวเทียม
สายันสายัน
เทอมหาค่าเทอม
กำไรคืนเป็นหมื่นนะครับ
ขายได้ขายได้สามพันกำไรหนึ่ง
เอาโอเคครับ ก็แถวกระเทียมแถวสกาดนะครับ ตลาดนัด มีตลาดนัดก็ช่วยอุดหนุนน้องได้นะครับ ร้านถูกหลักอนามัยนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับ พี่น้อง
อันนี้ก็ขณะที่
สายจนคนมันมาดรับประกัน
ขณะที่รอก็คุยกับน้องๆเล่นนะครับ
มาชมหนังก็ แวะซื้อด้วยนะครับ วันนี้อยู่น้องสว่างครับพี่น้อง
ตอนนี้ หลวงตาอยู่ข้างในนะครับ แต่พวกผมต้องเดินทางกลับ
ของลุงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเหรอใช่ไหมอ่ะรวม
ครับ
ไหน
อ๋อน้องก็ถาม
ฮะ ได้เลยจ้ะ เอาอันนี้เอาให้มันกรอบๆนะเนียงนะ
อันนี้ก็ดูประมาณนี้นะครับ น้องๆอยู่บ้านหลักนะครับบ้านหลัก
ไอ อันนี้ลูกชิ้นประกอบกิจ
อืม
เอาเลยน้องคลุกเลย
ให้ชิม
ไม่ใช่ หนูจะให้พี่อะถ่ายให้ดู
หาให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายนี่ดู
อ๋อนึกว่าจะให้ชิม
ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำคอนเทนต์
อร่อยอยู่แล้ว หน้าตาก็อร่อยอยู่แล้ว
อ่ะเนี่ยนี่ครับ ซื้อแล้วจ่ายสดๆครับร้อยห้าสิบบาทครับ ไม่ต้องถอนน้องร้อยห้าสิบบาทพอดี
อืม ไม่มีติป
เพราะว่าค่าตัวหมดแล้ว อุตส่าห์ซื้อประกอบกิจยังไม่ได้ถ่ายประกอบกิจเลยอ่ะ
อร่อยจริง ๆ ครับยอมรับว่าอร่อยจริง ๆ ที่ไปกินหลายร้านอยู่ก็ ส่วนมากเขาเรียกว่าธาตุอ่อนน่ะกินเผ็ดอะไรก็ไม่ค่อยได้
จ้ะ
ตั้งแต่โดนรถชนแล้วไม่ค่อยได้กินกินแต่ของหวาน
แต่วันนี้วันนี้น่าจะเผ็ดหน่อยนะคะ
ครับ
ใช่
วันนี้ก็ว่าจะเผ็ด เผ็ดก็เอามาคืนถึงถึงบ้านแหละ
เดี๋ยวเราไปรีวิวอะไรอีกวันนี้
ถ้าอยู่เส้นนั้นก็บ้านพี่ก็ไม่ได้ไกลอะไรเลยโคกยางเอง
จ้ะหนูอยู่
แถวกระตวด แถวกระตวดระมวลน่ะ
หนูอยู่ไอ้บ้านกรอกใหญ่อ่ะ ก่อน
อ๋อซ้ายมือน่ะ
แถวแถวใช่ใช่
อืม
ถ้าถ้าถ้ามาจากสังขะเข้าปราสาทก็
วันนั้นเห็นไปไทำลายว่าไปทำอะไรบ้านทรายอ่ะ โรงเรียนบ้านทรายแก้วอ่ะ
อ๋อ หนูไปขายงานปัดชิม
เออก็เกือบถึงบ้านพี่แล้วเหรออีกห้าโลก็ถึงบ้าน เลี้ยวขวาไป ตรงแยกหน้าโรงเรียนนั่นแหละ
หมดน้องเขาแล้วสบายใจ
ครับประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับมาอุดหนุนอุดหนุนน้องด้วยนะครับ ก็คนสวยไม่สั่ง <laughs> จ้าโชคดีค่ะสวัสดีค่ะอ่า